สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตเงินอสมนะคะ เคาะแล้วนะคะวันโอนเงิน ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะหลังจากที่ข่าวช่วงแรกจะออกเป็นวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ และนี่คือการอัปเดตล่าสุดสำหรับชาวอสมได้รับค่าตอบแทน สามพันห้าร้อย บาท ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ล่าสุดโฆษกกระทรวงสาธารณสุขแถลงผลการประชุมผู้บริหารระดับสูงย้ำบรรจุข้าราชการรุ่นโควิดเสร็จสิ้นในเดือนกันยายนนี้ หากพบคนแสวงผลประโยชน์เอาผิดถึงที่สุด ระบุอสมได้ค่าตอบแทน สามพันห้าร้อย บาท ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และสำหรับประเด็นที่น่าสนใจในการประชุมครั้งนี้นะคะ คือบทบาทของอสมในการดำเนินการต้านภัยโควิด สิบเก้า ที่เป็นด่านหน้า การเคาะประตูบ้านเฝ้าระวังดูแลสอดส่องป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชน ซึ่งรัฐบาลเห็นความสำคัญและมอบค่าตอบแทนอสมที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีการหารือกับกรมบัญชีกลางแล้ว โดยจะเบิกจ่ายค่าป่วยการอสมจำนวน เจ็ด เดือน ตั้งแต่มีนาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท และจะส่งเข้าบัญชีของอสมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ หากสถานการณ์เกิดขึ้นอีกรัฐบาลก็จะดูแลต่อเนื่องและนี่คือการอัปเดตล่าสุดนะคะในการจ่ายเงินอสมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้คนละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นการอัปเดตล่าสุดและแน่นอนแล้วนะคะ